วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือเชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือสร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี
ในลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญผู้บังคับกองผสมลูกเสือนะครับ กล่าวรายงานการจัดงานต่อประธานพิธีครับ ขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพ ข้าพเจ้านำคณะลูกเสือ โรงเรียนวัดภูเขาทอง ผู้บังคับบัญชาการ กลุ่มลูกเสือเนตรนารี มีจำนวน สามสิบเอ็ด คน ลูกเสือเนตรนารีจำนวน หกร้อยหกสิบสี่ คน มาประชุมพร้อมกันณที่แห่งนี้ เพื่อเป็นการถวายน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ซึ่งพระองค์เป็นผู้พระราชทานกองลูกเสือแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์นานับประการแก่กองลูกเสือเป็นอย่างยิ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ กองลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนวัดภูเขาทอง ได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในวันพุธ ชั่วโมงที่ หก สัปดาห์ละ หนึ่ง ชั่วโมง โดยมีเนื้อหาการเรียนการสอนทั้งในหลักสูตร และวิชาพิเศษลูกเสือ สอดคล้องตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และการจัดการค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารีแต่ละกองจะมีขึ้นในห้วงเวลาถัดไป
ในลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ วางพวงมาลาแล้วก็จุดธูปเทียนนะครับ หน้าพระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้านะครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
สวมหมวก
ในลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นการ ร้องถวายราชสดุดี แก่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องใน วันสวรรคตของสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าผู้ถือกำเนิดลูกเสือไทย
เตรียมถวายราชสดุดีถอดหมวก นั่ง
ผมเสียงครับ ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทพระองค์ พระทรงศรี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมาลีทรงปราณีก่อเกื้อ ลูกเสือมา ทรงอุตสาห์ อบรม บ่มนิสัยให้มีใจ รักชาติ ศาสนา ทรงสั่งสอนสรรพกิจ วิทยาเป็นอาภาผ่องพุทธ วุฒิไกร ดังดวงจันทร์ พระอาทิตย์ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบ ศพสมัย พระคุณนี้จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยทวยราชไม่คลาดเอ่ย
กองลุก สวมหมวก
ลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นการ กล่าวถวายสารราชสดุดีนะครับ
สวภาพ กอบด้วยพระเมตตา พระกรุณา และพระปัญญาคุณ ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว แม้จะเสด็จสวรรคตไปเป็นเวลา เก้าสิบเจ็ด ปีแล้ว พระองค์ทรงประทับอยู่ณสวงสวรรค์ชั้นใด ขอพระองค์ทรงกรุณาทราบว่า บัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะยึดมั่นในกตัญญูกตเวทิตาธรรม รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อยู่เสมอ และจะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อให้กิจการลูกเสือ ประเทศชาติ อันเป็นที่รักและหวงแหนของปวงชนชาวไทย ได้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนาน
ลำดับต่อไปนะครับพี่น้องลูกเสือทุกทุกคนนะครับ
แสดงความเคารพ